วันนี้ ให้มาดูนะฮะส่วนของการ ติดตั้ง นะเฟอร์นิเจอร์ชุดครัวนะครับซึ่งเป็นงานไม้ เอช เอ็ม อาร์ เคลือบเมลามีนนะครับเทคนิคการทำนั้นก็คือให้ทำเป็นท่อนนะทำเป็นท่อนมาต่อกันเห็นไหมครับ นี่ครับ ต่อตรงนี้นะเดี๋ยวเราก็จะทำการปิดขอบไปก็เป็นอันรวมกันนะครับอย่างนี้นะครับ ไม่มีในหลักสูตรแต่ผมจะให้ชื่อมันนะครับ ผมจะให้ชื่อนะครับอ่าแม่ ช่าง ช่างผมไปทำแบบเปียกน้ำซะละหนึ่งสองสามทั้งหมดมีหกบานหกบานนั่นก็หมายความว่าบานอ่าช่องละสองบานหนึ่งสองสามนะครับเมื่อเรามาดูทางนี้ก็จะเป็นหนึ่งสองสามนะครับเป็นหนึ่งสองสามและให้ทำมาเป็นท่อนๆไปเราเรียกว่าการสร้างงานแบบ single body นะอันนี้ผมให้ให้ชื่อมันนะครับว่าเป็น single body single แปลว่าเดี่ยวหรือโสดนะครับซิงเกิลทำเป็นเดี่ยวแล้วค่อยเอามาทำกรุ๊ปเข้าหากันนะครับส่วน ข้างล่างเนี่ยก็ให้ชื่อว่า single body เหมือนกันนั่นก็คือการสร้างงานเดี่ยวออกมาถามว่าทำไมคือสร้างงานเดี่ยวเพราะเราทำท่อนนี้หนึ่งท่อน เราทำท่อนนี้หนึ่งท่อนเราทำท่อนนี้หนึ่งท่อนรวมเป็นสาม เรานำซิงเกิลเดี่ยว single body มาทำการ make group หรือทำกลุ่มให้เขานะครับจากนั้นก็เป็นกลุ่มอันเดียวกัน ซึ่งการสร้างงานลักษณะนี้เหมาะกับการสร้างงานชุดไม้เมลามีนหรืองานน็อกดาวน์ จะใช้หลักการ single body ไม่มีหลักสูตรไหนให้ ผมตั้งชื่อมันขึ้นมาเองนะครับว่า single body ส่วนการสร้างงานแบบไม้โครงเราเรียกว่า group body group body หมายความว่ายังไงหมายความว่าทำรวมกลุ่มทำเป็นอันเดียวกันเป็นตู้ใบเดียวกันแล้วมาติดตั้งนะจะแตกต่างจากไม้เมลามีนดังนั้นหลายคนจะถามว่าอาจารย์ใช้ไม้กี่มิลใช้ไม้กี่มิลผมบอกได้เลยว่า งาน single body นั้นเนี่ยจะใช้ไม้สิบหกมิลนะครับใช้ไม้สิบหกมิลเมื่อนำไม้สิบหกมิลมารวมกันก็จะเป็นสามเซนครึ่งสามเซนกว่านะครับเห็นไหมครับดังนั้นถ้าเราใช้หลักการทำ single body เราจะใช้สิบหกมิลถ้าเราใช้หลักการ group body เราใช้สิบเก้ามิลแต่ถ้าเราทำเป็น group body ด้วยไม้โครงก็ต้องยิงเป็นโครงออกมานะครับอ่าตรงนี้ผมเพิ่งเขียนจะเขียนเป็นตำราให้ชัดเจนขึ้นมาอีกว่า single body คืออะไร Group body คืออะไรนะครับ และสังเกตดูขานะครับ สังเกตดูขาของชุดครัวนี้นะครับ ชุดครัวนี้ขาทั้งนั้นเป็นรู เพราะการทำพื้นที่ตรงนี้ไม่ได้ระดับ เขาอาจจะตั้งใจทำให้มันไหลหรือมันไหลไปข้างใดข้างหนึ่งหรือเปล่าไม่ได้ระดับ เราใช้เลเซอร์ในการจับแล้วไม่ได้ระดับ ขาตู้จึงลอยออกมาอย่างนี้ ดังนั้นการที่จะขาตู้ลอยออกมาอย่างนี้เนี่ยเราสามารถที่จะมาติดลามิเนตทีหลังได้ให้สนิทกับพื้นที่กับอีกวิธีหนึ่งนะครับ เมื่อขาตู้เนี่ย มันไม่ได้ระดับอย่างนี้ ช่างจึงใช้หลักการใช้ขาสำเร็จรูปหรือขาพลาสติกอย่างนี้นะครับ ขาพลาสติกอย่างนี้เราสามารถปรับความสูงต่ำได้เห็นไหมครับ ปรับความสูงต่ำได้ อันนี้คือหลักการของไม้สังเคราะห์ หลักการของการทำตู้แบบ แบบ ตู้น็อกดาวน์นะครับ เราจึงใช้หลักการใช้ขาแบบนี้เพื่อให้เวลาทำการปรับเข้ากับพื้นที่ตรงนี้เป็นการปรับง่าย ถ้าเราทำเป็นขารวมแบบตู้เฟอร์นิเจอร์ built-in ไม้โครงทั่วไปจะเป็นลักษณะอย่างนี้เห็นไหมครับ เวลาเราทำตู้สิบเซนมาเนี่ยเราจะต้องหนุนลิ่ม เราจะต้องสร้างลิ่มต่างๆ เพื่อให้ได้ระดับ แต่ถ้าแบบนี้สามารถที่จะปรับหมุนตามพื้นที่ตรงนี้ได้ แบบนี้นะเราจะพยายามวางให้ตรงตำแหน่งแผงเห็นไหมครับ วางตรงตำแหน่งแผง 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 และก็สามารถที่จะหมุนปรับให้ได้ตามพื้นที่นะครับ แบบนี้ เราจะยกตู้มาเป็นท่อนๆนะเราจะยกตู้มาเป็นท่อนๆ แล้วมาทำการประกบหรือประกอบเข้าหากันที่หน้างาน จึงนำทำการมาติดตั้งตรงนี้ เดี๋ยวลองชมนะฮะลองดูนะครับว่าช่างจะมีเทคนิควิธีการสร้างงานอย่างไรให้เป็นได้อย่างนี้นะครับ ตรงนี้เราจะมีไว้จะเพิ่มเติมให้กับผู้ที่มาอบรมนะเรื่องราวของการสร้างงานระบบ single body กับ group body ครับ ขอบคุณครับจากศูนย์อบรมงานไม้งานสีปริญญาช่างครับ